สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องคีมปอกสายนะครับ คีมที่หลายๆคนมองข้ามนะครับ ผมก็คนหนึ่งครับที่มองข้ามคีมตัวนี้ไป แต่วันนี้มีโอกาสได้นำเขามาใช้ ก็รู้สึกว่า ใช้แล้วสะดวกดีครับ ก็เลย นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเผื่อ เพื่อนๆบางคนจะได้สนใจนะครับ ก่อนอื่นก็ของเขาอยู่ในตัวก็มีเป็น 2 in 1 นะครับ ก็สามารถปอกสายได้ แล้วก็ ย้ำหางปลานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาดูกัน บางคนก็อาจจะใช้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่เคยซื้อมาใช้ ผมก็เพิ่งได้ลองใช้นะครับ เพราะว่าความคิดของเราก็คือปอกกับคัตเตอร์ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อคีมปอกสาย แต่ว่าพอผมได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าสะดวกครับ นี่ คีมจับของเขาด้านนี้ก็คือไว้จับสายนะครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือไว้ปอกสาย ด้านนี้จะคม มากนะครับ ถ้าเกิดเรามือแตะๆเข้าไปก็จะมีความคม ส่วนด้านนี้ก็แค่จับอย่าให้สายมันเลื่อนไป พอเราบีบเขาก็จะดึงแบบนี้นะครับ ดึงปอกสายไปช่องท้องสายทองแดงก็จะโผล่ออกมา สำหรับ เราจะ ปรับระดับให้สายทองแดงเรา ยาวหรือว่าสั้นสายทองแดงที่เหลือที่เราปอกมาแล้วครับ เราก็สามารถปรับได้ที่ตัวสีแดงๆนี้ครับ เดี๋ยวผมอธิบายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองปอกให้ดูนะครับ อันนี้ก็เลื่อนกลับมาได้ครับนี่เห็นไหมครับ เป็นตัวปรับระดับสาย เราก็จะได้สายที่เท่ากัน ทุกครั้งครับที่เราปอกไป แล้วก็ตัวนี้ ก็คือไว้ปรับสาย ถ้าเกิดหมุนมาด้านซ้ายด้านนี้นะครับ หมุนมาด้านลบ ก็สำหรับสายที่เส้นเล็ก แล้วก็ฉนวนบางนะครับ ก็ปรับให้สายสุด แต่ถ้ามีฉนวนหนาหรือสายเส้นใหญ่ เราก็ปรับ ไปด้านขวาครับก็คือบวกเห็นไหมครับ เป็นบวกนะครับบวกคือสาย เส้นใหญ่หน่อยฉนวนหนาหน่อยเราก็ปรับไป แต่เดี๋ยวผมจะปอกสายเส้นเล็กนะผมก็จะหมุนมาด้านซ้ายก่อน คือลบสุดนี่ผมหมุนมาด้านซ้ายสุดแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือย้ำหางปลานะครับ อันนี้ก็ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่เพื่อนๆว่าจะทำกันอยู่บ้างแล้ว จับก็ถนัดมือดีนะครับ ทำได้2อย่าง เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย เส้นแรกก็เป็น สายนี่นะครับ 1.5 THW เป็นสายปลั๊กนะครับ พอดีผมจะทำปลั๊กพ่วง ผมก็เลย เอามาปอกซะเลย เดี๋ยวรอกล้องโฟกัสเนี่ยเราก็ใส่สายไว้ด้านนี้ ใส่สายไปให้ชนกับสีแดงเสาสีแดงที่เราตั้งเอาไว้ เราค่อยๆบีบแบบสังเกตดูนะครับ เขาก็จะดึง เห็นไหมครับ โดยได้ทองแดงมาเปลือกของสายไฟก็จะอยู่ด้านนู้น เราก็เคาะทิ้งออกไป อีกเส้นหนึ่ง เราก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับความยาวของสายไฟ มันก็จะได้เท่าเดิมนะครับเพราะว่า เสาสีแดงที่เราตั้งเอาไว้มันก็จะชนเสาสีแดงพอดี ผมมองผ่านกล้องมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับชนเสาสีแดง เดี๋ยวกล้องมันโฟกัส ผมก็ค่อยๆบีบ ปุ๊บ คมมันก็งับลงไปครับเราก็ปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับ ได้แล้วทองแดงที่ยาวออกมา มันก็จะเท่ากันครับ ผมใช้กล้องโฟกัสหน่อย โอเคไปโฟกัสคีม อันนี้คือสาย 1.5 บางๆนะครับ เราก็เขย่า เปลือกสายไฟออกไป เดี๋ยวจะเพิ่มสายขึ้นมาเป็นสาย 2.5 นะครับ สาย 2.5 เดี๋ยวเราลองดูว่า เขาจะหนีบออกดีไหมเราลองเหมือนเดิมนะครับ เสียบเข้าไปชนเสาสีแดงบีบ นี่ เห็นไหมครับ เรียบร้อยง่ายดายมาก ถ้าเกิดเราอยากได้ธงแดงให้ยาวกว่านี้เราแค่เลื่อนเสา สีแดงนี้ไปครับ เราเลื่อนได้ไหมครับ ถ้าเราเลื่อนเสาสีแดงออกไปห่างๆ ผมจะหนีบอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ เขาก็จะได้ธงแดงที่ยาวขึ้นมาฟุบนี่เห็นไหมครับ นี่ธงแดงครั้งที่สองก็จะยาวกว่า ครั้งแรก ตามที่เราเลื่อนเสาออกไป ส่วนด้าน นี้ก็ย้ำหางปลานะครับผมก็สายที่เราปอกเมื่อตะกี้ ขนาดนี้ เราก็หมุนหมุนหน่อยให้มันปั้นเป็นเกลียว แล้วก็ลองดูหางปลานะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะใช้ได้ดีไหม เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ เราก็บีบให้แรงๆเลยครับ อึ๊ด เรียบร้อย นี่ผมอาจจะบีบแรงไปหน่อย แน่นมากครับก็ได้ประมาณนี้ กล้องบางครั้งมันอาจจะไม่โฟกัสนะครับโทษที ให้โฟกัสจะได้เห็นชัดๆประมาณนี้ครับ แน่นครับดึงไม่ออกก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับคีมตัวนี้ นี่ครับ 2 in 1 ย้ำหางปลาแล้วก็ปอกสายไฟ เนี่ยดูอีกทีนึง ถือว่าโอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองใช้ แนะนำให้ลองซื้อมาใช้ดูครับ เพิ่มความสะดวกได้สะดวกมากขึ้นจริงๆครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ